สวัสดีครับพบกับผมโบรถเก่งมือสองนะครับวันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 นะครับ กับเวลา 9 โมงกว่าๆนะครับผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ เจ้าตัวนี้เลยนะครับ Toyota Corona นะครับผม ปี 96 นะครับ เป็น รถรุ่นที่ลูกค้าสอบถาม และก็ลูกค้าใช้เยอะมากๆนะครับ เป็นรุ่นที่อึดถึกทนนะครับผมลูกค้า มาอีกแล้วนะครับรถสวยๆมาอีกแล้วนะครับ ลูกค้าดูคลิป ดูให้จบนะครับแล้วก็ ตัดสินใจแล้วครับโทรเข้ามานะครับที่ 0855754369 นะครับ นี่เลยนะครับลูกค้า ผมพาชมบรรยากาศรอบๆทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะฮะ รถคันนี้บอกได้เลยนะครับว่าเป็นสีเดิมนะครับไม่เคยชนนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ เรื่องของ การเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ไม่มีแน่นอนนะครับ และก็สีนะครับลูกค้า สีได้เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมนะครับ เรื่องของสีเนี่ยไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวเลยนะครับ ตำหนิเรื่องสีไม่มีนะครับ มีเก่า ตามอายุแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีแตกไม่มีผุ นะครับ ลูกค้าตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเรื่องของสีนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะ ชมกันเลยนะครับ โตโยต้าโคโรนาปี 96 นะครับเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปนะครับ ระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับผม บอกได้เลยนะเครื่องช่วงล่างดีมากๆครับภายในนี่เนียบเลยนะฮะเนียบเลยนะ นี่เลยครับหลังคานะครับ ไม่ซีดไม่ด้านไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวนะฮะ เรื่องของสีลูกค้าสบายใจได้นะฮะ ขับไปไหนมาไหนไม่อายใครนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เป็นเครื่อง 3S นะครับเครื่อง 3S 2.0 นะครับ เรื่องของกำลังวังชาเขาเนี่ย ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ขับขึ้นเขาลงห้วยนี่ขับดีมากๆครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆคันนี้ประหยัดมากนะฮะ ผมทดสอบทางไกลให้แล้วนะครับผม ไม่กินน้ำมันเลยนะฮะน้ำมันตอนนี้ยังไม่ลดเลยนะฮะ ขับไป <coughs> เมื่อวานเนี่ยขับมาจากกรุงเทพมหานครนะครับน้ำมันครึ่งถัง แล้วก็มาขับที่ในโคราชอีกตอนนี้ยังไม่หมดเลยนะฮะ ประหยัดน้ำมันมากๆลูกค้านะฮะใครได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะฮะ เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ ยางดี4ล้อนะครับสภาพยางนะครับดอกเต็มๆแบบนี้นะครับลูกค้าดูกันใกล้ๆนะฮะ สภาพยางดีล้อแม็กสวยนะครับได้เป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับระบบเบรก ABS นะครับผม ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์ให้นะครับแบบนี้นะครับ สวยงามนะฮะลูกค้า โอเคพร้อมกันหรือยังครับที่จะไปชมบรรยากาศภายในนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ นี่ครับ เรื่องของสีไม่มีตำหนิเลยนะฮะลูกค้ามีรอยขูดขีดบ้างตามอายุการใช้งานนะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ ไปดูบรรยากาศภายในนะครับ สวยมากๆนะครับภายในนี่จัดว่าเนียบเลยนะครับ จัดว่าเนียบเลยนะฮะไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้4บานนะครับใช้งานได้ครบเลย เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะครับปรับระบบไฟฟ้าด้วยระบบไฟฟ้านะครับปรับขออภัยครับปรับกระจกมองข้าง ด้วยระบบไฟฟ้านะครับผมนี่ครับ ใช้งานได้นะครับผมทดสอบให้แล้วนะฮะมาดูกัน ฝั่งคนขับนะฮะ เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเบาะใหญ่เบาะสูงนั่งสบายนะฮะ ตัวนี้เชื่อเหลือเกินนะครับว่าอยู่ไม่นานอีกแล้วนะครับล่าสุดนะครับวันนี้วันที่1กุมภาพันธ์นะครับคันนี้ตอนนี้ผมมีคันเดียวนะ วันนี้มีคันเดียวนะครับผมมาทีละคัน2คันนะครับ เชื่อเหลือเกินว่าอยู่ไม่นานนะครับรถสวยๆแบบนี้นะฮะ ใครที่มองหารถบ้านราคาหลักหมื่นนะครับ แล้วก็ซื้อไปเนี่ยไม่ต้องไปซ่อมจุกจิกนะครับให้ปวดสมองนะฮะ ผมไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังนะครับ ลูกค้าได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับรถคันนี้ครับดูได้เลยถึงภายในนะครับ ภายในเวลาเราเปิดแอร์นะครับก็คือกดนี้เลยครับ1 2 3 4เลยนะฮะไล่ตามลำดับเลยนะฮะ เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับระบบแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ บอดี้คอนโซลนะครับไม่แตกไม่หักนะครับดูได้ครับ สวยงามครับลูกค้านี่ครับ นี่ครับเรือนมงเรือนไมล์เข็มไมล์ขึ้นครบนะครับเวลาที่เราวิ่งใช้งานนะครับ ไมล์ก็อยู่ที่ 200,000 กว่าๆเท่านั้นเอง <coughs> รถคันนี้ เป็นรถผู้สูงอายุนะครับรถผู้สูงอายุ ท่านเกษียณนะครับ สภาพเนี่ยสวยมากๆเนียบมากๆนะครับลูกค้าผมท้าพิสูจน์เลยนะ รถรุ่นเดียวกันนะครับผมท้าพิสูจน์เลยเอามาจอดข้างกันแล้วก็มาเทียบกัน ราคาเนี่ย รถรุ่นนี้ราคาแพงกว่านี้ก็มีถูกกว่านี้ก็มีนะครับ แต่ผมกล้าท้าเลยนะเอารถรุ่นเดียวกันสีเดียวกันปีเดียวกันนะครับมาจอดเทียบกันนะครับ ของผมเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าผมต้องชนะนะครับ ภายนอกภายในเครื่องช่วงล่างนะครับจบแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับรถคันนี้มีประกันชั้น3ให้ด้วยนะโอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคานะครับลูกค้า ภาษีพรบไม่ขาดนะครับแล้วก็ ยังมีประกันภัยชั้น3ให้ด้วยนะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ น้ำมันเครื่องลูกค้าเดิมเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับผมยังไม่ถึงกำหนดเปลี่ยนนะครับ สุดยอดมากๆเลยรถผู้สูงอายุนะครับไม่ช้ำแน่นอนนะ นี่ครับดูได้เลย รถเนี่ยไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับผมรับประกันนะฮะเดิมๆนะครับ แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะฮะ ผมเปิดท้ายเปิดหัวแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมรถบ้านเดิมๆมือเดียวนะครับมือเดียวป้ายแดงนะฮะลูกค้าลืมบอกไป <coughs> มือเดียวป้ายแดงเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาด มีประกันภัยชั้น3นะฮะ นี่ครับผมดูถึงภายในของกระโปรงหลังนะฮะ สวยงามนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับ ดูตะเข็บซ้ายขวานะครับผมลูกค้า คันนี้ขับดีมากๆนะฮะลูกค้า ผมท้าพิสูจน์เลยครับ คันนี้ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วไม่พึงพอใจนะครับผมรับคืนภายใน3วันนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อยู่จังหวัดไหนนะครับโทรเข้ามานะครับผมจัดส่งให้ได้นะครับอยู่ตอกซอกซอยไหนนะครับ อำเภอไหนตำบลไหนจังหวัดไหนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ โบจัดส่งให้ลูกค้าได้นะครับ เมื่อวานเนี่ยจัดส่งสีบรอนซ์ไปที่มาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับ ลูกค้าก็แฮปปี้ดีนะครับต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ มาดู นี่ครับ เดิมๆนะครับไม่มีการเจาะติดแก๊สนะฮะ <coughs> ยางไหลมีให้นะครับยางไหลมีให้ ครับผมดูให้แล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับกว้างขวางนะครับตัวนี้เป็นกว้างครับรุ่นกว้างขวางนะครับ คนยังเข้าไปนอนได้เลยนะฮะ <laughs> นี่เลยโอเคครับ ไปเดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายกันครับลูกค้า สวยงามมากๆขับดีมากๆนะครับขับดีมากๆเลย นิ่มมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับรถรุ่นนี้คนใช้เยอะนะครับ คนใช้เยอะแล้วก็เป็นรุ่นที่อึดถึกทนนะครับ ไม่ค่อยเป็นอะไรง่ายๆไม่ค่อยเสียนะครับ ถึงแม้ว่ามีการเสียกัน มีอาการอะไรขึ้นมาเนี่ยอะไรก็จะหาง่ายนะครับ แต่ที่สำคัญมันไม่ค่อยเสียนะเด็กครับ นี่ครับ ดูภายในด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับผม บอดี้คอนโซลนะครับ เนียบเนียบนะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะ นี่ครับแน่นๆนะครับผมกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ นะครับ ดูกันช้าๆเลยนะครับ ดูแลวรีบโทรมานะครับ ลูกค้าผมจะส่งให้ลูกค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ 0855754369 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 083 000 5440 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าจะโทรมาทั้ง 2 เบอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้า นะครับ ข้างในสวยมากนะครับ เนียบมากเลยนะครับ บอกได้เลยว่าเนียบมากๆ <coughs> ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในครับ นี่เลยครับ โอ้โห สีแดงสวยนะครับ เครื่อง 3S 2.0 นะครับกำลังดีมากๆ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ทดสอบให้แล้วนะครับผมขาย เครื่องตัวนี้ก็หลายคันนะครับ ลูกค้านำไปใช้ก็แฮปปี้ทุกคนนะครับ เนี่ยครับผม เรื่องของการเร่งแซงอะไรเอ่ย เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เร่งแซงนี่ปูดปูดปูดเลยนะครับ รถใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ ยังทิ้งสู้ไม่ได้เลยนะครับผม เนี่ยครับ ความแข็งแกร่งของเขา ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะฮะ มาชม ภายในตัวเครื่องกันครับ เนี่ยครับ สวยงามมากๆนะครับ เครื่องนี่เรียกว่าแห้งๆนะครับ จอดอยู่ไม่มีการหยดการเยิ้มนะครับ คานหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับผมคานหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับ นี่เลยนะครับ ความร้อนปกตินะครับ วิ่งไกลได้นะครับ วิ่งจะไป ภาคเหนือก็ได้จะไปภาคใต้ก็ได้นะครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงไปได้หมดไปได้ทุกที่นะครับคันนี้ มีประกันชั้น 3 ให้ด้วยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะ มาดูเสียงเครื่องพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะ นี่ครับสตาร์ทก็ติดง่ายนะครับ เนี่ยครับเครื่องติดเครื่องนี่นิ่มมากๆนะครับ เสียงเครื่องนิ่งนิ่มเงียบนะครับ นิ่มเงียบเลยนะครับ ผมท้าเลยนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ผมอยากให้สละเวลามาดูเลยนะครับ ถ้าไม่สวยจริงนะครับ ผมแถมเงินให้ด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นให้ดูครับ นี่ครับ ไม่ไอไม่พ่นไม่ควันเลยนะฮะนี่ครับจิ้มให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับลูกค้า นี่นะครับ เครื่องดีมากๆนะครับ เครื่องนี้เดินเงียบนะครับ เดินเรียบมากเลย ไม่มีสะดุดเลยนะครับ เนี่ยครับ ได้ยินแค่เสียงพัดลมนะครับ เจ้าของเดิมนี่ดูแลดีมากๆเลยนะครับ ผมบอกเลยนะว่าใครได้ไปนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังเลยนะครับ รถคันนี้ทั้งคันนี้ได้สภาพทั้งคันนะครับ ช่วงล่างก็ได้ เครื่องก็ได้ เกียร์ก็ได้ ภายนอกภายในภายนอกนี่สวยงามนะครับ นี่ครับ สวยงามตามอายุนะครับ อย่างไฟหน้านี่ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมไฟหน้าสว่างไสวนะครับ ขับไกลในเวลากลางคืนนี่ก็สบายนะครับนี่ครับ ภาษี 15 มิถุนายน 2566 นะครับ มีประกันภัยชั้น 3 ให้ด้วยนะครับผม ครบจบครันแน่นอนนะครับผม Toyota Corona ปี 96 นะครับ เครื่อง 3S 2.0 เป็นตัวท็อประบบเบรก ABS ดิสเบรก 4 ล้อนะครับลูกค้า นี่ครับ เดี๋ยวไปหาตำหนิอ่ะก่อนที่จะจบคลิป เรามาหาตำหนิพร้อมกันครับ มา เริ่มต้นจากฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับ ไปเลยครับ ตำหนิมีไหมมีไหม ตำหนิเรื่องสีมีไหม ไม่มีนะครับ ลูกค้าดูได้นะครับ ดูได้เลยดูได้เลยนะครับ นี่ครับ สวยงามแบบนี้ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ เสียงเนี่ยไม่ได้ยินเลยนะฮะ นี่ครับ เสียงเครื่องไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ เครื่องเงียบมากๆนะครับ นี่ครับ ชมพร้อมๆกัน นี่ครับ เครื่องติดอยู่นะ นี่ครับ ได้ยินเสียงออกจากท่อไหมครับ เครื่องเนี่ย เงียบจนไม่รู้จะเงียบยังไงละ นี่ครับ ดูเลย นะฮะ โอ้โห ใครได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ โอเคครับ วันนี้วันที่1นะครับ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ผมโบ้นะครับ พร้อมกับรถเก๋งคันนี้นะครับ โตโยต้าโคโรนาปี 96 นะครับ เครื่องยนต์ 3S 2.0 เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้าระบบเบรก ABS ดิสเบรก 4 ล้อนะครับผม ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ลูกค้าอย่าลืมนะครับ อยากได้รถเก๋งราคาหลักหมื่น รถสวยๆนะครับ รถที่ใช้งานได้จริงนะครับ สามารถวิ่งใช้งานได้จริงซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ แนะนำเลยนะครับคันนี้นะครับผมมีประกันภัยชั้น 3 ให้ด้วยนะครับผมโอเค วันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณครับ